สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้ก็ทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ เมื่อ 3 ปีก่อนนะคะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ไม่พึงพอใจในภาพถ่ายของตัวเอง หรือที่เราเรียกกันว่าภาพเซลฟี่นะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยคอมเมนต์ต่างๆ ที่มีกับภาพเขาบนโซเชียลเน็ตเวิร์กและตัวเขาเองนั้นก็ยังเป็นโรคที่ไม่มีความพึงพอใจในตัวเองประกอบกันด้วยนะคะทำให้เป็นเหตุผลนะคะให้เขาคิดฆ่าตัวตายค่ะ
Being a model was all I
หนุ่ม อังกฤษหน้าใสวัย 15 ปี เกิดอาการเครียดจัดหลังโมเดลลิ่งวิจารณ์ถึงรูปร่างหน้าตาของเขา ในวันที่เขาไปสมัครเป็นนายแบบซึ่งเป็นจุด
That day, walking, I felt I wasn't good enough
เริ่มต้นที่ทำให้เขาหันมาถ่ายภาพตัวเอง
no confidence
หรือที่เรียกว่าเซลฟี่
or
แล้วโพสต์ขึ้นบน โซเชียลเน็ตเวิร์กรอรับฟังเสียงวิจารณ์
When I looked in the mirror, bad
และ แน่นอนว่าต้องมี
and filled with
ทั้งวิจารณ์ในทางบวกและ
hair change
ทางลบ
and applying the latest
แต่สิ่งนี้เองกลับทำให้เกิดความเครียดหนักถึงขั้นหมกมุ่นกับการพยายามถ่ายภาพที่ดูดีของตัวเองจนทำให้เสียการเรียนเสียเพื่อน
I just to my room and just screamed.
เพราะมัวแต่เสียเวลาไป
Felt so lonely.
กับการถ่ายภาพของตัวเองทุกวันเขาไม่ยอมออกไปไหนปิดตัวในห้อง
I had no friends. I was falling
ใช้เวลา
So I
10 ชั่วโมงกับการถ่ายภาพตัวเองถึง 200 ภาพ
remember the flashing lights of the ambulance.
และท้ายที่สุดก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการกินยาเกินขนาดค่ะจิตแพทย์ไทยชี้นะคะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นมีส่วนทำให้คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว อย่างเช่น โรคความไม่พึงพอใจในตัวเองนะคะ ทวีความรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงกับมีการจัดอันดับเลยนะคะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นถ้าเกิดติดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับการติดยาเสพติดนั่นเองนะคะ มีคำแนะนำผู้ปกครองด้วยนะคะว่าให้ดูแลบุตรหลานค่ะไม่ให้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง หรือว่าใช้ชีวิตอยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะแต่แนะนำให้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆในสังคมบ้างค่ะ
แล้วเราจะเริ่มเห็นว่าผู้ใหญ่ ก็เริ่มใช้เทคโนโลยีแบบแยกตัวเองออกจากครอบครัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องหันกลับมาดูว่าไม่ว่าเราจะอยู่กับตัวเองยังไงเนี่ยต้องเหลือพื้นที่ที่เราจะทำอะไรร่วมกันในครอบครัว แล้วควรสนับสนุนลูกให้มีกิจกรรมแบบกลุ่ม
ผู้ที่อยู่ในวงการสื่อออนไลน์ไทยเกือบ 20 ปียอมรับว่าตนเองนั้นก็ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่นกัน จึงเตือนให้ทุกคนใช้งานอย่างพอดีและให้เตือนคนรอบข้างด้วย พร้อมเผยว่าพบสถิติคนไทยนิยมการกดไลค์มากเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนการกดแชร์รั้งท้าย ส่วนเหตุผลของการกดไลค์ภาพหรือว่าข้อความนั้นไม่ได้หมายความว่าชอบภาพนั้นเพียงอย่างเดียว แนะนำเจ้าของภาพถ่ายให้มีสติแยกแยะเหตุผล
กดไลค์มากสุดครับ บางคนเนี่ยกดไลค์เป็นพันเป็นพันไลค์ต่อวันนะครับเรามีตัวเลขเฉลี่ยนะครับก็คือคนกดไลค์นะครับคนไทยนะครับประมาณ 14 ครั้งนะครับต่อคนต่อวันนะครับ
ค่ะแนะนำเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทยนะคะที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กกันทุกๆคนนะคะและปัจจุบันนี้เด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็อายุ 19 ปีแล้วค่ะบำบัดรักษาจนหายแล้วนะคะแล้วก็บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ให้ความรู้คนในสังคมเกี่ยวกับโรคของความไม่พึงพอใจในตัวเองค่ะเอาละค่ะปิดท้ายกันในเรื่องของข่าวไอทีอื่นๆจากน้องแปมนะคะแล้วกลับมาพบข่าวเที่ยงไอทีได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีเที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ตำรวจเนเธอร์แลนด์บุกควบคุมตัวเด็กหญิงวัย 14 ปี ชาวดัตช์ซึ่งมีข้อความจากทวิตเตอร์ของเธอ ส่งไปล้อเล่นข่มขู่สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์โดยแอบอ้างว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย ต่อมาปรากฏว่าสายการบินไม่เล่นด้วยค่ะ ส่งข้อมูลและ IP address ของเธอให้ FBI จนนำมาซึ่งการรวบตัวในที่สุดค่ะ รัฐบาลสวีเดนปิ๊งไอเดียเปิดตัว เดโมครีเอทิวีตี้ โครงการสร้างวิดีโอเกมที่รวบรวมมาจากสารพัดไอเดียของประชาชน เพื่อจะส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตย ความคิดสร้างสรรค์และการมีส่วนร่วมในประเทศค่ะ